เดือนหนึ่งก็ได้สองสามพันบาทแล้วสองพันแล้ว
จะเอาไหมอันสามสิบจะเอาไหม
บ่ข่อยสิให้เจ้าเบิดข่อยแจกข่อยสามสิบบาทพี่น้อง
เพิ่นมีน้ำใจให้สามสิบพัน
อืม
ค่ะ
ค่ะค่าขายให้ดิ
ให้สาวคุณบ่เอา
ค่าเดินทางค่าแพ็คค่าหยังบ่ค่าติดต่อค่าในหนาบ่นี่
เออ
เออ
อย่าแล้วมีเจ้า
กำไรได้เงินได้สิทักอีกอยู่เห็นเงินนี่อยากทักอีกได้
อืม
เอ้า
อ่าเว้ยเห็นเงินแล้วปวดเนาะ
ว่าซั่น
เออ
แสดงว่าเพิ่นจะขายบ่ออกเพิ่นบ่
อืม
เออ
นี่เนาะ
บ่ได้ยากบ่ได้ยากขายน้องนาวเรียนคิวกันอยู่ เอฟ ซีแล้วนี่น่ะ
บ่ยากอีหลีน้องเต้าบ่ได้ยาก
มันหากราน
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับซองสาวกึ่มคือเก่าคือเก่ามื้อนี้ก็มากับสว่างสาวลายเนาะเด็กหมู่มื้อนี้สบายดีสาวลาย ว้าคือมางามแต่เนียบดอกจำปาบาดนี้ป้า
ดอกไม้บ่งาม ดอกจำปา
ผู้สลายก็ไปเปิดกล้องอยู่ไปแล้วผู้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปหาน้องมะนาวเลยเนาะพี่น้องพอดีว่าเอาเงินค่าเนาะพี่น้องเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดีอุดหนุนทั้ง พี่จีน่านะขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะพี่น้องเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขตลอดปีตลอดไปพี่น้องเอ้ย อ่า เฮ็ดหยังอยู่ได้น้องมะนาวเนาะ แต่งหน้า ก็มางามแต่สิไปสะบัด สิไปไสบัดนี่ ดองไผ โอ้ยเนาะเป็นมักผู้บ่าวแล้วบ่เฮ็ดงามสะบัด สงสัยอยู่เด้อบาดนี้เด้อ มักผู้บ่าวโลดแท้ๆบาด นั่งคอยทางอยู่เนาะ คอยทางผู้บ่าวบ่เนาะ เอาเงินค่าผ่าผ่าพันคอมาให้นางดีค่าตะหมอบตอบค้าเร็วๆเร็วๆไปผู้หญิงผู้หญิงข้าสั่นแล้วบอกเงินให้ ซ้อนจะเขื่อยนางค่าตะหมอบนะ จะเขื่อ จะเขื่อเราไปซ้อนเจ้านะอันนี้ผมดูจักบาท ไอ้บอลทำงามไหมเป็นกุลสตรีก็งามเลยไปสิเด็กเห็ดคืออย่าเห็ดคือชี้อีนาคเด้ออย่าเห็ดเด้อจักบาทดู
โอ้ยดาวลงฉินงามเลย
ไม่บอกว่าเถื่อเลยว่า
เออ
ตีจักบาทพี่เอาพื้นแห้งบอกบ่ฟัง เฮ็ดปลอยอยู่
ไปนี่ก็มะนาว
สบายดี
สลายเขาว่างามเพชรไปลอยขึ้นมาอยู่ตารางนี่แหละเขาว่า
เอ้า สร้างว่าแท้สำคัญ
เอออยากคืออิสระอยู่ตารางนะ
อ๋องามคือซาร่า
อืมงามอิสระ
สบายดีเด้อสาวสาว
สบายดี มาเห็นเดินกันดิ
โอ้ยหอมหนังเค็มได้จีไปสุกินเด้อเตอเด้อ
เด้อแล้วกินฮอดสิจ้อยอยู่
เหมือนกลางปลาบ่เตอบ่
เอ้า ว่า
กับไข่
ฮะ กับใคร
มีหนังเข้มนะ
อืม
มันยังกับใครนะ
กาบไข่
กับไข่
อืม
อู้คิดว่าเพิ่นกินไข่หลายดีจนว่าได้จูด
กินข้าวแรงกันยังมื้อนี่
กินได้กินต้มปลา
ต้มปลามาที่ไส
ปลาเชื่อม
เออว่าอันตะกี้ว่าอัน เมื่อนั้นแม่หักเพิ่นแชทมาเนาะ เพิ่นหาเงินมาค่ะแต่ว่าเขาไปเจ้าซ้ากินน้องซ้าแล้วแต่ว่า
อืม
ของเจ้าข่อยเพิ่นให้ซื้อกับข้าวแล้วมื้อน่ะข่อยซื้อมาให้เจ้ามื้อน่ะเด้
อืม
ค่ะแต่ว่าคะแนนว่าเขาได้ไปตลาดข่อยสิซื้อ นำมาตื่มมาเจ้าอีกเพิ่นให้ซื้อกะปิมาให้แน่เพิ่นว่า
จะมากินกะปิป่ะ
ยัง ยังจะบอกเพจข่อยซื้อให้เจ้ามื้อน่ะ
ยังยังไม่ได้กิน
ยังครบเบิดเนาะ
ยังไม่ได้กิน
เกลือปลาแดกแป้งนัวครบเบิดมื้อน่ะข่อยซื้อมา
พี่นัวสิจ้อได้พี่นัว
แป้งนัวเจ้าหรอบ่
สิจ้อได้หมดอ่ะ
เออเจ้าโลดเจ้าโลดเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าให้ข่อยซื้อกับข้าวก่อนพันหนึ่งข่อยก็ซื้อแล้วมื้อน่ะข่อยซื้อมาให้เจ้าน่ะ แต่เพิ่นสงสัยเพิ่นลืมเบิ่งคลิปบ่หรือไง เพิ่นให้ซาๆพันหนึ่งแล้วก็ยังปลายมันเนาะ ยังปลายมัน
บื้อนี่ไปโบสถ์ได้เนาะ
ยังเออยังสองพัน
แม่ว่า
ไปซื้อยา
บ้านนี่แหละบ้านพุทธเดี๋ยวเพิ่นว่าบ้านมันพุทธเพิ่นว่า
เราลืมแล้วนะ
แม่หั่นน่ะ
เราความจำบ่ดีทำจะซับ อัน ยาอันกลับไปต่อ
จังแล้ว
ขอยเจอสุพัง
ใส่ถุงแม่เนี่ย
น้องมะนาวพังขอยสิเว้า
อืม
ข่อยอ่านคอมเมนต์เศร้าเรื่อง เอฟ ซี อันว่าว่าจะสิไปเปลี่ยนยาเข้าไปกินโลโลเลยา เป็นโรคประสาทกินยาโลโลเลเลแบบยาสิถ่ายรูปไปแล้วซื้อมาหรือจะมากิน มันบ่แม่นยาแพทย์ยาหมอจะกินกินเข้าไปจะตายได้สิบอกเขาว่า เอฟ ซี บอกเขาคอมเมนต์มา
เฮาบ่ได้บ่ได้เผากินดอกเราเอามาก็เผากิน
โอ้ยกินโลโลเลเล เนี่ยสิกล้ากินอยู่บ่นี่
อืม
กินยาบ่ได้ตรวจได้หยังติ
เออไอ้เขาไปกวดที่ห้องหมอคะแนนแพทย์หมอกวดจังได้กิน แต่ผัดเป็นยังมาค่ะบริเวณย้อนข่อยได้เขาบอกไว้ก่อนโลดเด้อ ยานี่เคยกินพอแห้งเดี๋ยวไปจะเปลี่ยน เอฟ ซี เขาบ่ได้เปลี่ยนเขาว่ะ ถ้าน้องมะนาวไปเปลี่ยนนี้แล้วซาดเขาว่ะ
อืม
นั่นบอกด้วยนะดีจะคาตหมอเด้อ
<laughs>
สรุปเจ้าสิกินอยู่บ่นี่ยาที่ว่าสิเปลี่ยนเนี่ย
เคยเลย ฮะ ยาอันว่าเพิ่นสิเอามาให้ใหม่น่ะบ่ได้กิน กินยาอันเก่าอีกแล้ว
เอฟ ซี เป็นห่วงเจ้าเขาเขาเมนไลน์เหมือนเขามาถ่ายเช้านี้ อยากกินไปเป็นมะลิมาลอยเฮ็ดจังได๋บ่
ยาบ่แม่นยาแบบเก่าเนาะ
อืมแต่เอามาแต่ใส่บัด
เจ้าก็สิกล้ากินบ่
กินเข้าไปแล้วตาเหลือกตาส้นให้เลย
อืม
บริกวดบริยังสิไปกินเลยเลยเนาะ เอฟซีเห็นเป็นห่วงอะไร
ถ้าเรื่องตายส้นก็สิหารถไปโรงพยาบาลก็สิยากเติบแล้วเพื่อสิเอิ้นหาไผ
เออ คนว่ายาโรคประสาทซ้ำกินเข้าไปแล้วมันสอกเลยเด้ มันโลโลเลเลได้ยาได้สิบอกบ่ปลูกตูโพงเรามานะ แต่ว่าเราซักยาค่ะน่ะคนแพ้ยาได้หนึ่งที่น้ำ ที่น้ำเข็มฉีดยานะสว่าง แล้วลวกแล้วลวกแล้วมันมันยังอยู่ในเสียบเข็มข้าวตะกี้เราข้าวแต่เช้าปีคือหลังนะเราอะ ขณะเราซักยาปีแล้วลวกแล้วต้มลวกแล้วแล้วก็เอามาฉีดมาซักยาวิตามินเราอะ แล้วไปซักรถ คือพอใหญ่รถข้างจนแข็งแล้วนั่นบดเกือบว่าพันบ่
อืม
จะสิมาโลโลเล่บ่ยา
ตัวอย่าง
อืม
กินของง่ายบ่
ว่าของดินบ่
เออ
อืม
ยาพุนแพ้ไปซอกเลยได้เอาบ่ทันได้ สัตว์หมอเขาไปคงหมอไปกวดเขาถามบอกว่าคุณแพ้ยาอะไรไหมคะ เนี่ยคุณเคยแพ้ยายังบอกไปเขาก็ถามเลยแหละ อืม กินโลโลเลยเลย เอ้ย ขอบริกินนะขอคนคนขี้ยาก่อน
เฮาก็บ่กินคือกันกับเราเอามากะ
อืม
มันบ่แม่นแบบเก่าเด้
อืม เอฟซียันเป็นกูเก่าหรือว่าตายไปเลยให้กินยาแบบบริกวดบริหยัง ของน้องซานะหกเดือนกู ต่อมานะ
อันนี้เด้อค่ะ
ของเจ้าน่ะอีกเดือนหนึ่ง
สิเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ใกล้เบิดแล้ว
ยังยังบอฮอดฮอดที่ฮอดที่เศร้าเก้าของเจ้าฮอดฮอดที่เท่าไหร่เบิ่งก่อน ฮอดฮอดที่อันนี้แหละ
นะตกเป็นเพลงสิเบิดมาให้เราเบิ่งดูค่ะ
เลยซักอีกว่าเบิ่งรูปมันกินเกินบ่คือหลายแท้
นะ
บ่
ไว้ดิ
อืม
ก็เพิ่นแหน่มาให้ค่ะ
อืมไอเดือนหนึ่งเท่าไหร่
อยู่ของพระก็เป็นข่าวก็ได้
ที่เก้าเก้าเดือนสี่ เรื่องที่มี
โตนั่นมาเป็นเพลง สีทองดี พอมีแบบกินลายมันตีหัวใจมันที่กับนอนมันเฮ็ดจัง
อืม
บอกบอกให้กินยังบอกว่าน้อยนอนรับนะ
ฮะ บ่ให้กินมันมันไปมานี่เนาะ เออบัดคาดน้ำบัดนี่บัดกินบัดไข้แน่มันนอนแน่
จะให้กินตัวใด
อืม ตัวในตัวในมือเจ้าน่ะมันนอนน่ะอืมอืม
อันนี้ ยานอนรับ
บ่มีแบบมันนอนได้มันตีหัวใจมันจักจะตีบ่ตีแล้วบ่ให้กินมันไปว่ะ
ยา ยานอนรับแบบว่าแบบว่ารุนแรงพี่น้องนี่อย่ากินร้ายจังหวะมัน
กล้าสบายจังให้กินนะว่ามือว่ะ
โอ้ยน้องแม่
มันจึงว่ามันไปบ้านนั่นมื้อนั้นบ่มี
นี่ยังหลายอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ยังหลายบัดก้อนข่าวเดี๋ยวบ่แต่
อืม บอสตัวตัวนี้นะ ตัวนี้มันอันอันนี้มันได้อีกเดือนหนึ่งมันมีสองถุงนะคะใส่ถุงเดียวเนี่ยเอาไว้กินต่อ
บัดก้อนข่าวเบิดได้ถุงหนึงน่ะ
อืม
ต่อต่อได้
ยังถุงนึงบัดตัวข่าว
ก่อนเท้านี่ฮะเออมันก็ให้เดือนหนึ่งอยู่แล้วนี่ยัง อันนี้
แต่มันนี่กับวันที่สิบหกแล้วอะ
อืมบอค่อยเขามีอีกเดือนหนึ่งเด้นี่ยังยังอยู่นี่ได้อยู่นี่
อ๋อตัวตัวนี้สิบ่ไรตรง
บอ
ตรงตอนเช้าให้กินได้ตอนตอนแรกให้กินเนาะ
มันเบิดแล้วก็ถิ่มไปนำแน่เบิดแล้วก็
ได้นี่นี่เห็นดิ
มันเบิดแล้วก็ถิ่มไปนำแน่เบิดแล้วก็เนี่ยเนี่ย
ได้ได้ยังแน่นั่นน่ะโอ้ยจะควบอีกก่อนแม่เจ้าเนาะ
ถิ่มไปนำแน่แม่ยังนี่นะ
กินแล้วมันเก็บไม่เห็นได้จ้ะมันลืมแผนมันอะไร
เออ บอทิมรถทิมรถมันคือกันแหละ
อืม
มันเขาหนองมะนาว
ตัวนั่นสิเบิดก่อนตัวนี้
โอ้ยอยากลงคนดีเนาะบอเบิดพอดีนี่บอเบิดพอดีแล้วนี่ที่เก้าได้
อืม
อ๋อตัวนี้ก็ตอนเช้าให้กินได้กับตัวขาวบัด
ซักยา
สีสีสีเหลืองเพิ่นบ่ให้กินให้กินแต่ตอนแดงก่อนสินานเบิดนั่นแหละ
บอพอดีพอดีนี่พอดีอยู่นี่บริเบิ้ง
เนาะ
สู้พอดีมืออย่างที่ใช้เนาะสวัสดีเนาะพี่น้องนับ
มันเบิดแล้วนะ
หนึ่งมือ สองมือ สามมือสี่มือห้ามือหกมือหกมือเลยกะ เจ็ดมือเจ็ดมือเลยกะแปดมือเก้ามือสิบมือสิบเอ็ดมือเดี๋ยวพอดีแหละยังอีกสิบเอ็ดมือจังเบิดเนาะ มันสิบ่พอใจก็พอดีสิบเอ็ดมือนี่ก็พอดีเป๊ะเลยเขาจัดมาบ่แห้งเลยคะแนนซ้ำหมอเขาก็เนาะ เจ้าบ่ได้เมื่อยว่าจะจะกินยานอนรับตัวแห้งนี่
ตัวนี้ได้พุ่นละเมื่อยทักยาได้
กินแน่นอนเดี๋ยวเม่นก็นอนบ่ได้เฮ็ดหยัง
สองแถวสามแถวมีแต่นอนน่ะ
ไปหน่อยไปแล้ว
พังสิเว้าคะแนนช่วงได้บ่ได้ป่วงแล้วก็บ่ให้กินตอนนี้มันบ่ได้อยากไปแล้วก็บ่ต้องให้กิน
อันเด็กไปมันดึกสองมิตรรถบ่
คืนนี้ให้กินมิดนึงเลยก็ไปบุญมาไปหน้าป้ายังนอนยันแพ้ตู้ชิดบ่ได้
เออ
พักก่อนยันเรามาบ่แรงยันเราถามแม่
บ่ให้เรากินกะยาเราไปกับพาเราไปคราวเดียวเราก็มานอนดอกมายินเราว่าไปคราวเดียวบุญเรา
ไปแค่เดียวก็มา
แน่
คืนนี้ขอท่านได้พ่ออยากนอนไปเมื่อ
กินแล้วเจ้านายไปกินตอนนี้มันสิเมื่อยเลยพี่น้องมันเฮ็ดให้เมื่อยมันกุมตัวนี้
บ่มีมันตีหัวใจมันได้จัก
แม่นและตัวนี้
จักแล้วอ่ะ บัดบ่ให้กินมันบัด
บ่กิน
ชักยามีแห้งอีกวันคืนนี่เมื่อ
ไปอ่ะ
จะจะ
คืน
ทักขิบสร้างยามีแห้งปุยตุ้ยหนึ่ง
เพิ่นเมื่อยเพิ่นน่ะ
โอ้ยกินสิไปกินยานอนรับหลายนี่เลยนี่นี่นี่
อืม มันมีแต่นอนกับนอนไปหน้ากันได้นอนนะ
เจ้าอย่าให้กินเด้อดิมะนาว
อืมชอบเมื่อไปดินน้ำมา
กินยาว่าก็นอนเลย
อืม
ตรงนี้ขั้นเดียวหนึ่งวานนี่
เจ้าอยากถ้าเราให้เจ้ากินเจ้าอย่ากินเด้อดิเด้อ
มาเพื่อนก็มีแต่นอน
อืม
มันแบบคือจังแล้วกูบ่ได้เป็นหยังแห้งนะเนี่ยแบบ มื้อนั้นจะเป็นระบบประจำเดือน
อืมบ่เป็นเลย <laughs>
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เป็นที่กี้เพิ่นนะยังบ่เป็นเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย โอ้ยว่ามือได้แม่จีน่าไอ้พังอยู่บนลูกสาวจ้ะ บ่ฮู้แล้วก็จะเตรียมจังปัวมันน่ะนะ พอฮู้ได้สลาย เราจำเลยจากมา เราก็เลยหนวันนี้มันวิทย์มือจะเป็นแล้วมันบ่เป็นหยังบัดนี้เราเป็นโทโซที่สองที่สาม
ถ้าเอานั่งเทื่อตอนสิเบิดเดือนพู้น
อ่า เมื่อนั้นเราหนเนี่ยมันมันขามนี่เราใส่ยาคุมบ่เป็นหยังมีแต่ว่าเรานอนได้ปกติตอนนี้บ่กินนี่ตอนนี้บ่กินนี่นี่บ่กินเด้อบ่กินเมื่อได้เมื่อได้ล้นตาลูกตาล้านเนี่ยจะให้กินอันนี้ตาเราก็ธรรมดาแหละ ตากับเบื่อๆธรรมดาว่าธรรมดาเนาะอะไรเนาะ เมื่อเขามาเมื่อนั้นตาเราซึมเราหิวนอนน่ะ จะหิวนอนเมื่อจะไปงานอัน
อืม
งานบุญน่ะ เออ
เพิ่นไปบุญวัดปู่เพิ่นก็นอนอยู่เพิ่นของนอนบ่รับตู้เพิ่นว่า
มันบ่รับดอกเสียงตู้แต่ขอยยังนอนบ่รับคำเพื่อนมีบุญมีดองแล้วโลดบ่ได้นอนคือกันอย่าไปเด็ดขาด เฮาให้คนแข็งแรงไประยาเพิ่นกระจักอยู่ดอกว่าเฮาบ่สำบายเฮาบ่ไป
มีแต่เยี่ยมได้ไป
เออยามันเอียมเนี่ยมันจะได้ผัว
อืม
เยี่ยมไปแล้วไปอยากไปน้ำบ่จัง
ไปก็ไปแต่กลางเว้นเฉยแล้ว
เออ ว่าไปเฝ้าน้องอยู่ว่าน้องบินมาอยู่บนคำบนมืด
มีหรือบ่อัน
มีดอกผู้ว่าพุ่นน่ะ
อันนั้นได้หรือบ่ในพักในมีเตรียมสิปลูก
อืมยังมีในพัก
ปลูกคำมาหาแล้วบ่มัน
มาแล้วเพิ่นว่าโทรมาหาเตอกินนี่สิมีแนวให้เด้อจ้ะเราไปชาป่ามื้อนี้
จะป่าย่างบ่ค่อยกินนะไปกินเบียร์โอ้ยเซลอยู่
แม่นบ่
เอ้ย จะป่าจะที่
ใส่ลงคลิปว่าบาปเราเราลงคลิปซาปาอยู่ไหนตู่คำอยู่นี่
แม่นะไปซาปลาซาปลานา
อ่าเห็นคลิปเรา
อ๋อเพิ่นเลิกได้เพิ่
แล้วพุ่น
อยู่กิน
นไป
อืม
เออจะได้จะเลิก
เลิกเลยได้
คือว่าโฮเซลอยู่สิเนาะ
แล้วว่าเลิกไปชงช่องเขาไปแล้วอ่ะ
อืม
อืม
เมียเราไปก่อนนี่
อืม
กี่ว่าเมียเราชวนเต้าแต่คืนนี่
เพิ่นเมียเพิ่นได้ไปก่อนแล้วนะ เพิ่นทำ
อืม
ไปว่าประชาปลา
ตามสัญญาอยู่ดอก
อืม
เพิ่นเฮาไปอยู่เพิ่นว่ามื้อนี้บัดเห็นรถเมล์บ่มีไปหน้าบัด
อืม
เนี่ยบ่มีจะไปหน้าบ่เออเพิ่นว่า ถ้าสาวเฮาแน่เพิ่นเฮาสิไปหน้าป้าเพิ่นว่า
จะไปบ่
ไปไปมาอยู่นี่
ไปเนี่ย
ถ้าเราบอกจะไปนาป่าตอนนี้สองเถื่อสามเถื่อเนาะไปให้ได้ได้เราบ่
คันอยากไปใช้ได้ไปได้ได้
อืม
อ่า
อืม
สุดยอดของเก่า
ใจเพิ่นแน่
ไปเพิ่น
จะได้ผัวเจ้าสิได้ใช่ไหมจักสบาย
จักแหละ
จะได้ผัวสิเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่จะได้ผัวจะได้ผัวเดี๋ยวนี้
อ่า
หาใช้บัดนี้เนาะไปได้ผัว
ได้อยู่บ่จ้ะ ฮะ
บ่
อ้าบ่ค่อยๆนี่
บ่
อืม
ดิ
บ่เด้อยากได้ยุ่งทรงเราอะอยากมีคนเอาเราอะ
มาหน่อยให้เป็นยังไง
มาเบิร์สิหักนำเงินให้กว่าสี่ร้อยห้าสิบบาทอะไรก็มันเด้อมีอยู่สี่ร้อยห้าสิบบาท แต่บอกอันนี้แหละเงินจากน้ำผักน้ำแห้งนี่ตั้งใจทักตั้งใจเฮ็ดมันเบิ่นสิว่า
อืม
ขนาดอยู่เฮือนยังหาเงินได้สำนี่
อืม
เออ สว่างสลายยังหาบ่ได้สำนีดมก้นน้องมะนาวนี่นี่
ว้าย
สามร้อยแน่น่ะสี่บ่
สี่
อืม
ทุกคนทุกคนน้องมันน่าไม่สลาย
เจ้าพี่เคยดมบ่ซะ
บ่
มามีมาสิดมนี่
บ่บ่กล้าให้ดูไปแล้ว
อ่าเราก็ยันแบบเวียนคือกันพี่น้องเอ้ย
เออ
ทุกคนนี่มันเป็นธรรมดาได้บาปได้เนาะ
อ่ะเก่งเก่งกว่า เก่งกว่าสว่างสลายอีกเนาะ
อืม
สี่ร้อยสู้แล้วเขาเอาแม่เขาเขาทักทิศละสี่ร้อยห้าร้อยกะยะนี่เอาเดือนหนึ่งก็ได้สองสามพันบาทแล้วสองพันเนี่ย
จะเอาไหมอันสามสิบจะเอาไหม
บอข่อยจะให้เจะเบิดข่อยแจกข่อยสามสิบ
อืม
เพิ่นมีน้ำใจให้
บาทพี่น้อง
อืม
สามสิบพัน
ค่ะ
ค่ะค่าขายให้ดิ
ให้สาวคุณบ่เอา
ค่าเดินทางค่าแพ็คค่ายังบ่ค่าติดต่อค่าในหนาบ่นี่
เออ
เออ
อย่าแล้วมีเจ้า
กำไรได้เงินได้สิทักอีกอยู่เห็นเงินนี่อยากทักอีกแหละ
อืม
เอ้า
น่ะเว้ยเห็นเงินแล้วปวดเนาะ
ว่าซั่น
เออ
แสดงว่าเพิ่นจะขายบ่ออกเพิ่นบ่
อืม
เออ
นี่เนาะ
บ่ได้ยากบ่ได้ยากขายน้องนาวเรียนคิวกันอยู่ เอฟ ซีแล้วนี่น่ะ
บ่ยากอีหลีน้องเต้าบ่ได้ยาก
มันหากร้านสีบัวมันมีแต่แนวละสีแนวละสีแนวละอันนั้นนะ
แนวละอันกะยา
บ่ได้มันบ่ได้บ้านหนึ่ง
เอามันบ่ถึงว่าบ่
เดี๋ยวข่อยซื้อมาให้อีกสีบัวบ่
สีบัว
สีบัวไปนะบ่
สีบัวแล้วก็สีเหลือง
เอาเพิ่มแล้วละอันบ่
อืมเพิ่มแนวละอัน เอาไปสี
เพราะว่ามันบ่ถึงว่าสักคือมันสั่นโพดเพิ่นว่า
เอาสีเก่าน่ะมันต้องมี สองสองก็สองก็สีเดียวกัน
สีสีบัวฮะ
อืมสีบัวสองก็
เอาแนวละสองบ่
อืม
มันจะอยู่ในบ้านหนึ่งบ่
อืม
สองก็ได้บ้านหนึ่ง
เออ
ต้องเอาสีเดียวกัน
ใจเป็นแบบนี้เนาะ
อื
แล้วก็
มซื้อมาให้เดี๋ยวเสียที่ลุงไปซื้อจากเราซื้อตลาดได้มันนะขอบ่จักห้างพี่นะพี่พล
โมเมนพี่ลุงพี่พล
อืม
ว่าไงตู้ชิดเพราะแล้วตู้ชิดได้จำเนี่ย
อืม
เจ้าคนเตี้ย
ให้เราได้กิน
อืม
เราเสียมาให้เขาอยู่เขาว่าเอาเงินได้เราว่าเอาเงินให้
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อน้ำพริกจีน่านี่คือว่าอันเจ็ดสิบปลายปีบ่เพิ่นว่า แล้วก็มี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 
อืม
เอฟ ซี คนหนึ่งเนาะเว้าใส่ว่าเออเพิ่นว่าว่าตัวน้องมะนาวไว้ซื้อแล้วก็บ่เอาเพิ่นว่าบ่เป็นสัจจะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเอานี่ก็เซาคือบ่ได้เป็นคนเว้าเนาะพี่ฝนเว้าไว้ซื้อซอยมันเนาะ
อืมเราทักด้วยเอาอีกชงอันหน่อยเนาะ
เว้าของแม่ เออแล้วเพิ่นบ่เอาเนาะ
อืม
แต่เขาเว้านี่เฮากะเฮาสิบังคับเพิ่นก็สิได้บ่เพิ่นว่าเพิ่นมีค่าใช้จ่ายหลายพี่ฝนก็ได้
อืม
อาทิตุ้ยอีได้เนาะมาส่ง
อืม
หากเราซื้อซอยแล้วอันพระว่าหนึงแม่นเนาะ
ว่านี่ได้ว่าช่างชงเนาะ
อืม
เขาก็เลยทักใหญ่เราน่ะ
บัดบัดเรามาส่งก็เราให้เงินเจ้าแสดงมื้อนั้นน่ะ
ร้อยหนึ่ง
แน่
รีบชี้ร้อยแล้วให้นะ
อืมอยู่หั่นก็เราซื้อแนวอยู่มาแนวกินมาให้กินเนาะ
อืม
ปัดปูลังคน เอฟ ซี เพิ่นมาสกึมว่าเว้าแล้วบ่ขายบ่หยังเพิ่นมันก็ได้ขายอยู่เพียงกินหน้าว่าจะเย็นๆได้ขายอยู่เราว่าได้ขายอยู่เรา
อืม
อ่ะขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีจักไปจัดหาพี่จีน่าเจ็ดสิบปลายปีเดี๋ยวไปซื้อซอยเจ้าน่ะ
อืม อืม
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ชายเด้อ
อืม
อ่ะขอบใจอวยพรเพิ่นแหละเอ้า
อืม อืมเขาขอบใจหลายเด้อที่ช่วยอัน ช่วยชื่อแพรอันช่วย ช่วยชื่อแพรช่วยอันขออยู่ดีมีแฮงเจ็บอะไรกับไข่มีให้ร่ำให้ด้วย
ไว้ช่วยจะเทื่อเนาะ
เออให้ช่วยเคลียร์
เขามีหางเสียงแต่ติ๊กว่าอะไรจะนั่นเดี๋ยวยาเลย
อืม อย่าแล้ว ดีมีแห้งกันแล้วอืม
ได้เงินเลยยิ้ม ได้เงินเลยยิ้มทั้งหลาย
อืม
อืมไปบ่ได้เงินเลยตามบุญนะบึ้งเนาะเนาะกันเนาะ
อ่ะ
โอ้ยค่ะว่า
อืม
แม่แม่ได้ดินะแม่ถุงเดียวกัน
ค่ะว่าปั่นกันให้ยิ้มครั้งแน่นอนสว่าง
อ่ะ
ไม่อะไรไว้เงินโรงเรียนกันกับน้อง
ถุงเดียวกับแม่
ดูทักเด้อบัดนี้เด้อดูทักเด้อ
เขาไปใช้ก็ไม่ได้พายถุงนะ
เป็นเชียงบ่ทาบ่พาย
เพิ่นเอาไม่เห็นนะเพิ่นว่ายามันเฮีย
เฮีย
เอฟ ซี ว่าให้แม่เฮียนทักน้ำเดียวไม่ยากหรอกเปลี่ยนกันถักกับน้องมะนาว เอฟซี
บ่เป็นนะทักบ่เป็นทำทักเป็น
เดี๋ยวชาตินี้นะเขาได้สามบาท
อืม อืม
ได้ขายสามบาท
นั่งอยู่เฉย
น้องน่ะเป็นอยู่ผู้
นั่งอยู่
อืม
น้องเนี่ยทักมันของบ่ทัก
เช็ค
อืม
มีนั่งเฮือเจ้าของเมื่อยแต่ก็ว่างก่อนเศร้าเมื่อยก็พัก
มันเป็นแบบนี้ได้ฮะชิบ้านะเดี๋ยวจะเอาของมาบอก
ของที่นี่ทักเย็นกันเนาะ รักลูก รักไว้เลย
ไปไป มึงเนี่ยยังหลาบลายชื่อมายังนะ ชื่อว่ากับสีเดียว
ทั้งสีเบ้า
นี่ได้ คือสีบัวนี่เอาอีกเอาอีกก้อนนึงสีบัวนี่แบบนี้นะ
ทั้งข่อยสีเบ้าจะจะทักต่อเลยนี่ละบ่
ทางตัวเลิกกับสีนี้ได้นี่เป็นสองอันแบบนี้จังได้บ้านหนึ่งนะสองอันแบบนี้
เจ้าก็พักตัวนี้ก่อน
เออเจ้าก็เริ่มเริ่มตัวนี้ก่อน
อืม
บ่ตัวไหนที่มันมีสองก้อเจ้าก็เริ่มตัวนั้นก่อน
นี่นะมีอันแนวละสีแนวละอันนี้นะไม่ใช่พ่อป่ะจ๊ะ
เออเอาเอาสีนี่เนาะเอาเดี๋ยวเราสีเนาะสี
อืม
สีเดือมันก็เดียวกับบ่พอย
เหลือง สีเหลืองสีบัวอ่อนบัวแก่ได้คอยซื้อมาให้เด้ออย่างละอย่างละอันแล้วมันจะได้อย่างละก็
อืม อืม นี่สีแดงที่นี่ไม่ได้แบบนี้นะได้
ได้สองว่านี่นะ
จะส่งว่ามันสีผ้านะ
โอ้ยนะ
ทางเล่นตัวนั้นเล่นรีบเนาะเล่นอันนั้นมันเบื่องามเลยมันเบื่อคู่แล้วค่ะ
มันบุ เออมันน้อยอันนี้อะไรผู้ใหญ่ใจะดีถ้าบ้านค่ำนี่นะชิ้นนี้น้อยนะ
ตัวนี้ติดไงเนี่ย
มันคือกัน ตัวนี้ผายชื่อเล่าไปจ้างเนาะ
อืม อยู่ไทยแต่ราคามันมันถือตัวนี้
มันผายมันคือกัน
ตัวนี้ราคามันแพงได้ตัวนี้มันมันหนามันหนาตัวนี้
เนี่ย เออมันนาหีน่ะ
นี่ก็ได้สองว่านะ
เนี่ยอันนี้ก็ได้ช่องต้องเอาสีเดียวแบบนี้นะ
เออเดี๋ยวเขาซื้อมาให้เอา
เพราะว่าสอง
อันนี้มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เนี่ย
เออสีนี่น้องมะนาวอ่ะ
สองก้อต่อหนึ่งว่าเนาะ
สามสี
อย่างละสีเนาะเดี๋ยวเขาซื้อมาให้
อืม
เจ้ากระทักทักตัวมันมีถาแล้ว
สีบัว เจ้าชาวเอาไปเบิ่งก็แน่เบิ่งว่ายังคือสีบัวอ่อนบัวแก่
เอ๊ะมันยัง
บอกไปอัดได้นี่อัดได้คลิปแล้วมึงเสียเขาเบิ่งให้
ได้ อืม นี่เลย ต้องถ่ายเอาบ่
อืมใช่แล้วนี่เดียว
ถ่ายสีนี้
เห็นในคลิปแล้วเออ
สีม่วงแน่นอน
แล้วก็สีนี้ อืม
บัวอ่อนบัวแก่บ่
อืม
ตัวนี้ได้บ่สบายไม่ได้ที่เราได้ตัวเดียวที่
บ่ได้ มันหักเสร็จใหญ่งามเนาะ
อืม
มันทักกันหนาหนุ่มค่ะ
อันนี้มันเบียกฟูนะคะจนเมื่อยกับเบียกฟูนะมันรีบตัวละสิ
อืม
เห็นมันรีบ ถ่ายตัวนี้มันจีราคาถูกเนาะ
อืม
มันจะมีอยู่ในใน Shopee Lazada หาหาแสดงว่า
แต่อันนี้ยังหนากว่าเนาะน่ะ
เออตัวนี้แพงได้ห้าสิบบาทหมด
อืม
เห็นพี่จีน่าเบิ่งที่เราเอาทำไมใน Shopee Lazada มันถูกกว่ากันนะ มันจะมีตัวหนาตัวบางนะสไลด์
อืม
เป็นเสื้อผ้ากับแบบมีเกรดแบบมี
นี่เขาตั้งต้องชาบาทจะได้ไม่จะนุ่ม มันบ่อยากนุ่มไปได้เลยนี่ อืมเห็นแบบ
เจ้าทักจะสิเมื่อยไหมมันมันบางเนาะแหละ
มันบ่ขึ้นง่ายเนาะ
น้องสาวจะบ่ได้มา
มึงนี่เข็มมาชื่อมาให้นะ เบิ่งเด้อ
เอ้า
อืม
เดี๋ยวนี้ผ่านเนาะ
เข็มมาชื่อมาให้นะ
นี่แบบได้
จากแล้ว
ใส่ใส่เป็นอยู่บ่
มันบ่เป็นแล้ว
พักคู่กันอันนี้ให้ทีละสไลด์เห็ดเห็ดเห็ดแตะเห็ดแตะแตะไปแตะมาสิเห็ดดูหา
บ่เป็น
เบิ่งเบิ่งใน YouTube ดูหา
เราบ่เคยทักที่นี่เนาะ
ทักมาสีฟ้าเด้
อืม พอทักอันนี้มันไว้เนาะทักขอก้อยเนาะ นี่ขอก้อย อืมคือมาที่นี่ใช่เลย
รวมหมดตั้งแต่ขายให้พี่พ้นขายให้ผู้ซิดก็จะพันอะไรเงี้ยเนี่ย
โอ้ขายให้ร้านวิผลกับสามสามร้อย จะขายนี่ก็กินอีกสี่ร้อยมาตู้ชีดเอาเมื่อก็ว่าสามร้อย
สี่ร้อยห้าสิบกิน
สี่ร้อยบ่
สี่ร้อยห้าสิบ
อืม
นี่นะ กะหกร้อย พันเอ็ดห้าสิบเลยสบาย โอ้ พันเอ็ดห้าสิบเลย นะเนาะ ตอนนั้นยังไม่ได้ยังอยู่ เจ็ดแสนปลายได้ตัว ขนาด ขนาดพอเท่าน้อง ทิ้งไปอันตั้งอ้อยเบิดมือจะได้เงินห้าสิบพันกีบ ดีใจเหรอดีใจบ่ได้เงินหลายปานนั้น
ดีใจอยู่
แน่ มีกำลังใจต่อไปบ่บัดนี้
อืม
แน่ ต้องไปลิ้นซะเด้อบัดนี้เบิด เบิดอันว่าบุญบุญเบิดดองกับไปปลูกพักอยู่เทียงนานอนอยู่เทียงนาผู้เด้อ
ผักบัวได้แล้ว
เออดีดีมาก
ปานวลฮาวายชิโลกมาให้คำว่ามีน้ำก๊อก
ดีมากเยี่ยมมากก็มีในน้ำก๊อกกันถามตู้คำคันตู้คำมาน่ะ โทษได้แล้วบ่น้ำก๊อกหาเขาบ่รับสายอย่างอย่างเขาเจ้าคาไปดองนะพวกน้ำก๊อกนะ
น้ำก๊อกนั้นผักบัวได้แล้วปานวลชิโลกให้ส่งนานผู้
อืมเออเออได้ดีดี
ผักบัวเลยเน่
เออเดี๋ยวอันมีแต่คันตู้คำมาแล้วก็บอกตู้คำถามว่าเขาสิมาเจาะเมื่อใดเด้อเจาะได้เลยไม่หักว่าไม่ต้องห่วงเจาะไปเลยว่ะ ทำเลยดำเนินการเลยเสากึ่มเพิ่นว่านะ เอาขอบใจไม่หักนะอยู่สวิตเซอร์แลนด์ว่ามันถึงประเทศหยัง
อืมขอบใจไม่หักอยู่พิจารณาเด้อ
บอกได้ดียกมือพร้อม
ขอบใจก็ยกมือแน่เนาะ
อืมผมขอบใจรายอยู่ดีไม่แห้ง
เออ
เดี๋ยวมันไม่หักอยู่พิจารณาบ่
อืม
แสดงพูดแล้ว
อยู่ดีไม่แห้ง
ละครดีๆเอาอีกได้อีก
อืมอยู่ดีไม่แห้งเจ็บได้คุ้มไข่มีให้ร่ำไปด้วยค้าขายร่ำด้วยเด้ออยู่ดีไม่แห้ง
อายุหมันขวัญยืน
อืมอยู่หมันขอยืน
อืมเมตตาน้องมะนาวครอบครัวเนาะ
แมน
อืมโอ้ย อันน่ะเมตตาลูกนกลูกกา <laughs> น้องมะนาวไว้แม่ลูกนกลูกกาได้ดิ
อืม
ดีใจนะน้องมะนาวเนาะคุณแล้วบานสิได้ไปถ่ายอยู่หน้าคุณแล้วบานสไลด์ให้เบิ่งน้องมะนาวปลูกผักเนาะ
เออไปเบิ่งวิถีชีวิตเพิ่นแล้วในการดำ
นานพักได้แล้ว
ทานผักได้แล้ว
ได้ยังบ่ได้ปลูกยังบ่มีน้ำ
จักนานน่ะ
อืม
นานเดียวนานยาววันนี้ไปปลูก
น่าสิบ่เกิน
อย่างขี้ได้เนาะบ่ได้ขายก็ให้ได้ไว้ใช้เองจังบ่ต้องซื้อ
อืม
โอ้ยได้ขายได้สลายตลาดนัดกาขายดีสาวอันสุธาว่า
บ่ความหมายคือว่าคันแบบบ่ได้พอขายก็พอได้กินก็ยังขายหั้นนะ
สาวสุธาว่า
บ่ได้ซื้อหมู่
เฮาปลูกแม่นพอได้ช่อยใช้แจ่วอย่างเนาะ
สาวสุธาว่าแต่ข้าวว่ายังบ่ใช่โสแล้วขายแล้วคนมาดูหาแนวไปขายน่ะ
คู่ตลาดนัด
ฮะ
คู่คู่มืออันตลาดนัดนะ
เออครูทิพย์เนาะ
คู่กันคู่ฮอดมือวันมันได้ไปเด้อ
เออจะไปขายยังสลายน่ะ
หา หาหน่อไม้หน่อมันหน่อไม้ไร่ขายปอกมันมือขึ้นเป็นรถเป็นดินแหละ
เออเราก็ดูเดี๋ยวสลาย
ต้มไว้ไล่ขายกินน่ะ
เออ
บางช่วงปีไม่นะบ่ได้ขายบางบางปีกายนี่ก็บ่ได้ขายไปซื้อเนี่ยขายอยู่
กลับมาเป็นแม่ค้าอีกรอบแล้วบัด
เออ
อืม
เนาะ
แบบตะกี้เจ้าบ่ได้เป็นแห้งเจ้าขายอยู่บ่
ขาย
ตะกี้ตอนตอนไปขายหน่อไม้หน่อไม้ไรทุกอาทิตย์
มันยังก็ขายเบิดเบี้ยพริกก็ขาย
เออ
ไปเฮ็ดน้ำป้านวลป้านวลบกเวียกพริกให้กับปลาขายอีโตอีตู้หำหมด
ขายแล้วเอาเงินให้เพิ่นบ่
ตะกี้บ่ได้
บ่เพิ่นบ่เอาเพิ่นให้ร้าน
บ่เพิ่นบ่เอา
เออ
ตะกี้เพิ่นตะกี้บ่ได้เป็นแห้งทำนี่บ่ แต่ยังพันได้ใส่โซ่คุณบ่เป็นบ่นี่
บ่ไปเฮ็ดน้ำป้า
เออ
สู้น่ะ สู้ใส่แต่พูนแต่เป็นตะบิดแต่แต่จะหึงเนาะใส่อยู่นี่เนาะ แต่ปีเป็นตะบิด แต่ปีอันพี่ปอบเขาตะกี้
อืม บัตรใส่บัตรโพสสิบ่
อืมบ่ใช่บัดปด
เอ
มันเทื่อกับบัดเช้าเช้าแล้วเฮ็ดน้ำป้า
อ
มันเทื่อเพิ่นบ้านในพักในหญ้าลายบัด ป้าบัดบ่ได้ขายป้า
ข้าเจ้าระบาดมันมือนะเนาะตัววางเนาะ
ยกให้หลานมาขาย อืม
เอาบักม่วงมากินบักม่วง
ต้องกินยาตลอด บ่บ่กินดอกยาหรอก
บักม่วงเฮามาแต่หน้าป่าบักใหญ่ครับ
พอกินเลยกิน ไว้กินซะเจ้า หลายบ่
เอาบ่
จักมาก
ที่ให้มานี่
บ่เบิ่งดู
ลายยังม่วงออกไปเอาลายขายนะ
บ่เบิ่งจังซี่ดอก
ม่วง
แล้วน้องมะนาวเป็นคนมีน้ำใจเนาะโอ
เนี่ยเอาบ่
อ๋อมักใหญ่เนาะ
้ ย
เอาบ่
บ่ให้กินซะมงต้นเนาะ
อืม
โอ้ยดีใจได้แสดงของน้ำน้ำบาดาลเลยเบิ่งเบิ่งตัวหามมาค้ำก่อนเมื่อนี่
อืม
สิมามื้อใด
กินเดียวโทรหาเตออยู่กินนี่
โตบ่
โทรหาเตอว่าอยู่เพื่อนบ่
เพื่อนกันเนาะ
มีแนวให้เหรอ
อืม
นั่งบ่ได้อยู่ใจจะวาย
จบจบจบบัดปลูกงามๆมาสิไปซื้อซื้อน้ำดอกผักก็เด้อ
ชื่อปุ๋ยเด้ชื่อปุ๋ยมาใส่
คือหยังใส่ฝุ่นให้งามเนาะ
บ่แล้วสิงัวเนาะเออ
อืมขี้งัวนี่
สิงัวน่ะปลอด
ใส่ขี้ฝุ่นนี่อยากกินยามใดก็กิน
ปลอดสารพิษ
อืม
ถ้าใส่ปุ๋ยมันเฮาต้องรอให้
ปลอดสารพิษเด้อ
ขี้งัวก็มีอยู่
มันจืด
อืม มันบ่เป็นโรคตับโรคปอดบ่เป็นมะหลอกมะเร็งใส่ทางลุ่มน่ะขี้งัวน่ะ
แม่นเฮา
อืม
เด้อ
กินตอนใดก็ได้เนาะถ้าใส่ปุ๋ยเฮาต้องรอให้มันจืดก่อนเด้
ปลูกแล้วก็เอาพุ่นไปบ้านใช่เนาะ
อืม
หลุมน้ำก็ขวดแล้วก็ใกล้แล้ว
เออเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดให้มันงามมีขี้ไก่ก็ขี้ไก่ใส่
คอยแนะนำรถเฮาไปค้าตลาดก็ว่าผักปลอดสารพิษเขาซื้อเขาเดียว คนเขามัก
อืม
รักษาสุขภาพเด้อ
มันใส่ปุ๋ยฉีดยาเขาบ่อยากกินเนาะ
แม่นเขาบ่กินมันมันเป็นแพ้ตับแพ้ปอดข้อยก็ข้อยก็บ่กินข้อยข้อยก็ย้านคือกัน บัดสิเมื่อเลยได้บัดนี้เด้อ
อืม
เมื่อก่อน
แม่นเมื่อได้คำเลย
สบายดีเด้อ
อืมมีแต่มีแต่ถามบ่ได้มาสิทางน้ำได้เสร็จ
สบายดี
เมื่อก็สบายดีแล้วเนาะ
อืม
แต่สว่างสลายไปดำเนินการมันรู้ไปแต่ทางอยู่บนบนในทางบ่ได้ทางน้ำของในนะ
ไปเบิ่งว่าอื่น
อ่าไปก็ไปกันตู่พาไป
อืม
อืมตอนเช้าเนาะ
เราเช้าไปเบิ่งบ่สลายจะไปเบิ่งร่มเราเด้อ อันนี้ว่าเขาเจ้ามาเขาก็สิไปเบิ่งเลยบ่สั่นกะมื้ออื่นกะ เบิ่งก่อนเนาะ
โอ้ยบ่อื่นโหดดิ
เออบ่บ่มื้อบ่ไป
มือมือมือไปโบสถ์แม่นอยู่เขาลืม
อ่ามื้ออื่นสั่นกะ
มื้อนั้นเฮาบ่ได้ไปเด้อมื้อน่ะ
ได้น่ะเป็นบ้าเรา เอฟซี
นอถ่ายเอฟ ซี
อืมโอ้ย
เดี๋ยวมาบ่
ตุชิดว่าที่เป็นบ่จิตเพิ่นนี่
อืม
นะเป็นบาวจิตบ่
เออ
ตุชิดกับพังบ่เข้าใจคือกันเนาะ
เป็นตัวบ่
เราพาบ่เข้าใจเราเกี่ยว เอฟ ซี มาแต่ไทย ตุชิดว่า เอฟ ซี มาแต่ไทย
กลายเป็นบาวจิต
ถ้าแม่น บ่จิตเพิ่นนี่เพิ่นเอามามอบให้แต่เช้าแหละซำว่าไปห่อต้มหรือไปโบสถ์ก็ได้เนาะ
อืม
มื้อนั้นน่ะ
ทั้งเบิ่งมื้ออื่นค่ะว่าเลิกโบสถ์กะตอนซำนี้เขาจึงพากันไปเด็ดอ่อนเนาะมันจึง
เรานอนถ่า
แม่น
บ่ฮอดมื้ออื่นซำนี้เขาไปเอารถจักรเสาหลายคันหนึ่งเขาวางคันหนึ่งขี่ไปสองคนเฮา
อืม อืม
สี่คนเจ้าเด้อ โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็จะมีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมะนาวกับ
สบายดีน้องมะนาว
อืมสบายดี
ทีมงานเจ้าแน่ ขอบใจเบิร์ดสุขุสุขคนที่มาบนคลิปเนาะ
อ่ะ
ดีดีมีแห้งคลิปนี้ก็กึ่มกับจีเดขอลาไปก่อนสบายดีสบายดี